แม่แม่แม่
ไม่
ทำอะไรอ่ะ
ก็จะตำน้ำพริกกินนะสิ
ไม่ต้องทำกับข้าว
อ่ะทำไมอ่ะ
ไม่ต้องทำ
ไม่ทำแล้วจะกินอะไรล่ะที
วันนี้ไปกินข้าวนอกบ้าน
กินนอกบ้าน
ไปป่ะ
ไป
อ่ะแล้วบอกกินกินน้ำพริก
อ่ะก็เอง
โอ้โห
ก็ของฟรีค่ะก็ต้องไปไงเทียว
ไปไปไปกินข้าวนอกบ้านใกล้ๆบ้านวันนี้
ได้เลยจัด
ไปกินใกล้ๆบ้าน
จัดไปโอ้ทิวแม่นึกว่าไกลใกล้ๆบ้านเราเอง
ใกล้ๆโอ้โหขี่รถมานี่ประมาณ
เออ
ห้าหกโลก็ถึงแล้วเนี่ย
ติดกระทางเลย
สวัสดีครับและตอนนี้อยู่ที่คอกควายคาเฟ่นะครับทุกคนควายคาเฟ่ก็ตั้งอยู่ใกล้ๆบ้านไอ้ทิวเลยนะคะวันนี้เราก็จะพาแม่ยายมารับประทานอาหารนอกบ้านกันทุกคนแล้วอยู่ที่คอกควายคาเฟ่นะทุกคนอยากจะบอกว่าบรรยากาศดีมากที่จอดรถกว้างขวางน้ำสีฟ้าสบายตามาตอนเย็นละบรรยากาศละดีมากเลยนะทุกคนไฟสวยงามมีทั้งโต๊ะข้างนอกมีทั้ง
วัน ยัน มี มา
วี ไอ พี ในห้องแอร์ก็มีร้านเขาเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้ายันสี่ทุ่มเลยตอนไอ้ทิวมาก็มาตอนเย็นนะครับตะวันจะตกดินเนี่ยสวยงามมากเลยเมนูวันนี้ก็จะมีผัดฉ่าปลาขาวฉู่ฉี่ปลากดผัดฉ่าปลาขาวเอ็นไก่ทอดจะรออะไรล่ะครับไอทิวก็จัดมาครับผัดฉ่าปลาขาวไข่ตุ้มๆเลยทุกคนไข่ปลาใหญ่มากแล้วก็ตามด้วยเหลาทะเลเลยจานตุ้มๆอย่างนี้บอกว่าไม่แพงต่อด้วยนี่เลยทะเลผัดไข่เค็มนี่ก็คือเหลาทะเลครับหน้าตาของเหลาทะเลนะตามด้วยต้มยำทะเลตำปูปลาร้าสุดแซ่บจะบอกว่าที่เนี่ยปลาร้าเขาสุดยอดมากเลยนะทุกคนเดี๋ยวไอ้ทิวจะมาลองชิมเบิ่งดูดิโอ้โหสุดยอดนะครับแม่ยายบอกอดใจไม่ไหวจริงๆแม่ขอซัดต้มยำก่อนแล้วกุ้งตัวโตๆน้ำข้นๆเลยครับแม่ยายบอกว่าอร่อยหรือเปล่าโอ้โหสุดยอดไปเลยพี่ฝ่ายบอกว่าขอเหลาทะเลนะครับพี่ชอบโอ้โหเพราะน้ำปลาร้าเขาอร่อยมากแล้วที่นี่เขาก็มีเมนูน้ำด้วยทุกคนแล้วไอ้ทิวก็ไม่รอช้านะครับไอ้ทิวก็จัดมาเต็มสูบเลยทุกคนโอ้โหอร่อยมากคอกควายคาเฟ่แม่ยายแล้วก็ขุนแฮมก็เอาด้วยไอ้ทิวก็อดใจไม่ไหวจริงๆครับรอไข่เลยครับผัดฉ่าปลาขาวนะทุกคนบอกว่าอร่อยมากไข่ตุ่มๆแม่ยายบอกขอลองทะเลไข่เค็มหน่อยแล้วทุกคนว่าอร่อยไหมโอ้โหสุดยอดเลยแม่ยายบอกเอานิ้วโป้งไปเลยนะครับอาหารร้านนี้สุดยอดเขาไม่ได้มีแค่นั้นนะเขาต้องมีหลายเมนูมากเลยแต่ละเมนูก็ไม่แพงราคาบ้านๆเลยนะครับทุกคนแม่ยายอิ่มข้าวแล้วขอกินขนมปังหน้าพิซซ่าหน่อยแล้วทุกคนโอ้โหสุดยอดมากเอาแม่อิ่มยัง
ร้าน เม ชู จะ แล้ว และ ตับ เดี๋ยว พี่ และ แล้ว แม่ อัง แอน
โอ้โห
อิ่มยัง
จุกเลยอ่ะอิ่มมาก
จุกเลย เอาเว้ยไปเขาอิ่มแล้วก็ลุกไปไป
อ้าวเทียว
แม่จ่ายแล้วกัน
อ้าว
วันนี้แม่จ่ายวันนี้แม่จ่าย
จะเอ็งชวน เอ็งชวนข้ามาเอ็งก็ต้องจ่ายดิเทียว
เอาก็ให้แม่เป็นเจ้ามือไง
อีกแล้วไอ้เทียวรอกูมาให้กินแล้วกูก็จ่ายเงินให้กูจ่ายเงินอีกแล้วไอ้หาเนี่ยประจำ
ส่วนใครที่สนใจไปรับประทานอาหารนะครับก็ติดต่อเพจไปได้เลยหรือจับ
หรือ
จี พี เอส ไปกันเลยครับทุกคนมาที่เนี่ยคุ้มมากเลยอาหารถูกมากมากแถมอร่อยด้วยเฮ้ยแม่ยายมาไปดีกว่า